สวัสดีครับ คุยไปเรื่อยนะครับ วันนี้คุยไปเรื่อย อี พี หก แล้วนะฮะ วันนี้ผมอยากจะพูดถึงเรื่องของ สมัยเป็นเด็กฟิล์มนะฮะ ช่วงมหาวิทยาลัยนั่นเองนะครับ ก็เลยให้หัวให้ให้หัวเรื่องไว้ว่าเด็กฟิล์มกับสึนามินะครับ คือตอนนั้นเนี่ย ตอนที่ผมจบม.ปลายจากมหิดลวิทยานุสรณ์เนี่ยนะครับ ก็ได้มา entrance ใช่ไหมแล้วก็ติด นะครับที่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพนะครับ ตอนนั้นมันยังเป็นสถาบันเทคโนโลยีราชมงคล กรุงเทพอยู่เลยนะฮะ เป็นเทคนิคกรุงเทพเก่านะครับ คือต้องบอกว่าเป็นเป็นที่ที่ผมเครียดมาก เพราะว่า คือบรรยากาศมันมันไม่ใช่แบบที่ผมคาดเอาไว้เลย มันเป็นแบบเด็กช่างนะครับ แต่ว่าก็รู้สึกภูมิใจกับที่นี่เพราะว่า มันเป็นที่เรียนเกี่ยวกับภาพยนตร์แล้วก็การถ่ายภาพที่แรกของประเทศไทยครับผม นี่คือความภูมิใจของผมเลยนะ เอ่อผมเป็นรุ่น รุ่นห้าเท่าไหร่วะห้าหนึ่ง ห้าสิบเอ็ดนะครับ รุ่นห้าหนึ่งถ้าจำไม่ผิด <laughs> นี่เกือบเกือบลืมรุ่นแล้วนะ จบมาสิบกว่าปีแล้ว สิบสี่ สิบห้าปีแล้ว ก็ตอนนั้นเข้าไปใช่ไหมครับผมเข้าไปช่วงช่วงปีสี่หกครับ เป็นเป็นช่วง ตอนนั้นสมัยนั้นเนี่ย กล้องดิจิตอลเนี่ยยังไม่ค่อยเฟื่องฟูครับ นะครับ ยังไม่เฟื่องฟูโทรศัพท์ก็ยังเป็นแบบ เอ็ม เอ็ม เอส อะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นกล้องที่เราใช้ก็เป็นกล้องเอ่อ เอส แอล อาร์ นะฮะที่เป็น Single Lens นะฮะซึ่งเป็น Single Lens ก็คือกล้องพวก Nikon Canon อะไรอย่างเงี้ยเป็นกล้องฟิล์มหมดเลยครับ มันก็เลยทำให้แบบว่าผมเนี่ยแบบเฮ้ยชอบถ่ายรูปถือกล้องติดตัวแล้วได้ได้ซื้อไปซื้อกล้องมาก็เป็นกล้องมือสองนะเงินไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็จำได้ว่าผมใช้อะไรว่า เอฟ แปดสิบ มั้งอืม ก็เป็นเด็กฟิล์มฮะเราก็จะแบบอินหน่อยอินกับความเป็นเด็กฟิล์มนะฮะดูหนังเยอะมากซึ่งเราชอบอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ มันเราแต่ว่าช่วงปีหนึ่งปีสองนี้ไม่ได้เรียนอะไรเกี่ยวกับกับพวกนี้เท่าไหร่เลยนะจะเป็นแบบเรียนวิชาพื้นฐานซึ่งงงมากเรียนทำไมวะนะฟิสิกส์เคมีชีวะอะไรพวกนี้งงมากเลย <laughs> ซึ่งเป็นอะไรที่ผมเกลียดมาก แต่ชอบตรงที่ว่าเราเรียนเด็กฟิล์มเราจะได้ได้เรียนเอ่อเรื่องการล้างฟิล์มในห้องมืดอ่ะ คือเราเคยเห็นแต่ในแต่ในภาพยนตร์ใช่ไหมฮะเห็นแต่ในหนังในละครแต่ว่าคราวนี้ได้อยู่ในห้องมืดจริงอ่ะ แล้ว ผมไม่ใช่คนที่ กลัวอะไรมากมายแต่ว่าความมืดบางทีก็ไม่ชอบแต่ แต่การที่ได้เรียนฟิล์มเนี่ยแหละครับมันทำให้เราได้ได้ใช้ห้องมืดจริงจังเลยแล้วก็เลิกกลัวไปเลยนะครับเพราะว่าบางครั้งผมต้องล้างฟิล์ม คนเดียวในห้องมืดก็มีแล้วเปิดไฟแดงๆอ่ะ ไฟแดงๆนะฮะ แล้วก็ ตอนนั้นเนี่ยมันก็จะมีแบบ ล้างล้างฟิล์มล้าง เอ่ออัดรูปนะฮะ อยู่ในห้องมืดนะครับโหเหม็นเหม็นน้ำยามากเลยอะ เราก็ต้องสามารถที่จะแบบว่าเออฝึกโหลดฟิล์มอีกนะฮะโหลดฟิล์มในห้องมืดเนี่ยคือคุณต้องเหมือนคนตาบอดอะที่สัมผัสดีมากนี่คือข้อดีที่ผมชอบนะของการเป็นเด็กฟิล์มนะครับ แล้วช่วงนั้นก็จะมีแบบว่ารับงานถ่ายพวกรับปริญญานะถ่าย เนี่ยหาตังค์ได้เลยอะนะฮะนี่คือเด็กฟิล์มนะครับแล้วก็ไปฝึกงานผมไปฝึกงานกับ ทางสหมงคลฟิล์มนะครับไปฝึกกับฝ่ายทำเอ่อ เขาเรียกอะไรวะการตลาดปะวะนั่นแหละคือ พวกโปสเตอร์หนังนะครับไปอยู่กับกับกลุ่มนั้นนะฮะก็มีโอกาสได้เจอแบบโหได้ถ่ายโปสเตอร์ให้กับเรื่อง เอ่อตอนนั้นเรื่องอะไรวะต้มยำกุ้งเออต้มยำกุ้งอย่างเงี้ยฮะได้เจอพี่จาพนมโอ้โคตรตื่นเต้นเลยเจอพี่จาเจอสมัยนั้นเจอมีเดี่ยวชูพงษ์ใช่ไหมฮะ แล้วก็ตอนนั้นเรื่อง The Letter ฮะเจอพี่แอนทองผสมอย่างเงี้ย เจอพี่หนุ่มอรรถพรเจอหลายคนนะที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราแม่งได้เจอแบบ เออดาราใกล้ๆเลยแล้วก็ต้องถ่ายถ่ายช่วยเขาถ่ายโปสเตอร์อะไรเงี้ยแล้วก็ไปฝึกตัดต่อโปสเตอร์ เนี่ยแหละมันเป็นเป็นช่วงที่แบบว่ารู้สึก สนุกมากแล้วผมแบบผมฟิตมากอ่ะผมผมรีบฝึกขอเขาเรียกว่ารีบแบบฝึกงานแบบล่วงหน้าเลยตั้งแต่ปีหนึ่งปีสองเลยครับผมเป็นคนแบบตอนนั้นแบบบ้าเรียนมากเลย แต่นั้นก็ทำให้ให้มันเกิดปัญหาเหมือนกันเพราะว่า เอ่อ เพื่อนๆ ในรุ่นนะครับเขาไม่ได้ตั้งใจเรียนแบบเราฉะนั้นผมจะเลยกลายเป็นเหมือนคนแปลกแยกไป <laughs> นะฮะก็นั่นคือช่วงมหาวิทยาลัย แล้วก็ จำได้ว่าปีสองครับตอนปีสองเนี่ยเกิดสึนามิครับผมเกิดสึนามิขึ้น โหตอนนั้นแบบข่าวดังมากนะปีสี่เจ็ด อืมข่าวดังมากเลยนะตื่นเช้ามาดูพี่สรยุทธ์โอ้ข่าว แล้วมหาวิทยาลัยเขาก็มีการ รวมตัวฮะเด็กช่างช่างเอ่อพวกโยธานู่นนั่นนี่ครับเพื่อลงไปช่วยที่ท้ายเหมืองครับผม แล้วคณะผมเนี่ย จะมีตัวแทนไปประมาณ ห้าหก คนครับเป็นพวกช่างภาพเนี่ยแหละครับไปเก็บภาพครับทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอ ผมก็ได้ไปด้วยก็ต้องนั่งรถรถไปกับเด็กเด็กช่างคณะอื่นๆนะประมาณเกือบสองร้อยคนได้ครับ ก็เดินทางไปท้ายเหมือง ไปอยู่นั่น ครึ่งเดือนได้ฮะไปสร้างเขาไปสร้างเอ่อกูโบเขาเรียกเป็นสุสานของชาวเอ่อมุสลิมอย่างเงี้ยฮะ แต่แบบช่วงนั้นทะเลท้ายเหมืองนี่เงียบมากแล้วไปเห็นภาพแบบเอาจริงครับมันเป็นเป็นประสบการณ์ที่จำไม่ลืมนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศพต่างๆนะฮะที่เขามีการ เอ่อขนย้ายนะฮะต้องไปขนโลงศพต้องไปดูซากปรักหักพังต่างๆนะครับไป เอ่อไปดูเขาสร้างบ้านเพื่อให้ ชาวบ้านเนี่ยที่รอดชีวิตเนี่ยมาอยู่กันแบบชั่วคราวเป็นช่วงที่แบบ อืมมัน หดหู่เหมือนกันนะแต่ว่าบรรยากาศตอนนั้นที่ไปถือว่าเงียบแล้วแล้วสวยมากทะเลสวยขึ้นมากครับหลังจากเกิดสึนามิ แต่ก็ไม่ใช่ว่าดีเพราะว่า มันก็จะมีเศษซากของของ รอยที่มันนะโดนสึนามิถล่มเนี่ยก็เกลื่อนเหมือนกันขยะเยอะมากนะครับ แล้วไอ้คำว่าราบเป็นหน้ากลองเนี่ยมันจริงนะฮะ จากทะเลมาจนถึงฝั่งเป็นกิโลกิโลไม่มีอะไรเหลือเลยฮะเรือไปอยู่บนหลังคาบ้านอย่างเงี้ย ตอนนั้นเป็นอะไรที่จดจำมากแล้วก็เป็นช่วงที่แบบว่า ได้มีโอกาส เข้าไปเที่ยวที่ภูเก็ตด้วยตอนนั้นมีเพื่อนอยู่ภูเก็ตนะครับก็ก่อนจะกลับ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับ สมัยนั้นแล้วแล้วพอช่วงสักปีสามเราก็ต้องทำโปรเจกต์ทำหนัง นะทำหนังเป็นแบบ เอ่อหนังสั้นนะฮะผมก็แบบโหคิดเวอร์วังเลยทำกับเพื่อนอยู่ประมาณ สองสาม คนเอง นะฮะก็ทำแต่ตอนนั้นงบงบใช้เกือบแสนนะบ้าบอมากเลย <laughs> ขอตังค์แม่ ถ่ายหนังแอคชั่นครับมีรถด้วยมีอะไรด้วยนะฮะแล้วก็บังเอิญมากเลยไปเจอพี่อั๋นวิทยาดาราเนี่ยฮะเป็นดาราช่องสามสมัยนั้นเขายังไม่ยังไม่ได้เป็นนะเป็นหนุ่มคลีโอนะเจอเขารถไฟฟ้าใต้ดินแล้วแบบตอนนั้นวันนั้นกำลังหาหาพระเอกอยู่เลยไม่รู้จะเอาใครหันไปควับเจอรถไฟฟ้าขอคุยกับแก ขอแกมาเล่นหนังไม่โดยไม่รู้ว่าแกเป็นดารานะฮะตอนนั้น แต่แกยังแบบเพิ่งเริ่มใหม่ๆแกตอบตกลงเล่นซะงั้นอะเปล่าๆฟรีๆอย่างนั้นเลยฮะแกมาเล่นให้ด้วยนะฮะแล้วแบบมาแต่ละครั้งไม่มีค่าตัวนะฮะกินข้าวกล่องอย่างเดียวเลย <laughs> นะ ผมแบบตลกมากแล้วตอนนั้นก็แบบว่าไปไปเจอกับพี่ๆพวกขับรถบิ๊กไบค์สมัยนั้นนะฮะซึ่งยังเป็นกลุ่มเล็กๆยังไม่ได้แบบฮิตเหมือนสมัยนี้นะฮะก็เอาเขามาเล่นหนังเพราะหนังผมมีรถด้วยนะฮะมีการปิดถนนแถวๆอ้อมน้อยอะไรเงี้ย เอ้ยไม่ใช่อ้อมน้อยแถว บางกอกน้อยเออแถวรถไฟตรงศิริราชนะครับ สมัยนั้นนี่โอ้โหขอตำรวจปิดถนนได้นี่โคตรเจ๋งเลย <laughs> แล้ว แล้วแบบว่า หนังก็ เป็นหนังสั้นประมาณแปดนาทีฮะ ทุกวันนี้ยังถ้ายังหาได้ในใน YouTube ก็ยังมีอยู่เลยนะฮะเรื่อง Change นะฮะ Change มัน ได้รางวัลของโกดักคือเราได้เราได้รางวัลกำกับภาพยอดเยี่ยมอันดับหนึ่งนะฮะแล้วก็ คือโกดักเป็นผู้ให้นะแล้วก็โกดักก็เอาไป เอาไปฉาย นะเอาไปฉายใน เอ่อ ต่างประเทศอะผมไม่แน่ใจเหมือนกันเอาเหมือนเอาไปประกวดต่อสักอย่างเนี่ยนะฮะดังนั้นผมก็ไม่รู้ละ นะครับไม่รู้แล้วว่า ยังไงนะครับ เนี่ยนั่นคือประสบการณ์ในช่วงตอนนั้นตอนตอนปีสามแล้ว ผมจำได้ว่าพอ ช่วงปิดเทอมซัมเมอร์เนี่ยนะฮะตอนจบปีสามเพื่อจะขึ้นปีสี่ เป็นเป็นอะไรที่เป็นปัญหามากเพราะว่าตอนนั้น ทุกคนต้องฝึกงานแต่ผมอะฝึกไปแล้วตั้งแต่ปีหนึ่งปีสอง ผมก็ต้องเอาเหมือนเอกสารย้อนหลังมาให้อาจารย์ซึ่งมันเป็นเรื่องใหญ่ครับเพราะว่าเราไม่เคยทำในสิ่งแบบนี้มาก่อนไม่มีใครเคยทำนึกออกปะเขาก็ให้ไปฝึกก็ไม่ฝึกตามนั้นแล้วอาจารย์ก็จะไปตรวจแต่ของผมเนี่ยผมทำทุกอย่างแบบแม่งนอกกรอบหมดเลยอะ นอกกรอบหมดเลยฮะฝึกก่อนล่วงหน้าอย่างเงี้ยแล้วพอช่วงปีสามผมเสือกขอไป ไปเรียนต่อเรียนภาษาแล้วก็ไปฝึก คือไปฝึกงานนะฮะด้านด้านหนังเนี่ยนะฮะที่ออสเตรเลียแทนอ่ะเนี่ยแม่งโคตรบ้าแล้วอาจารย์คนไหนมันก็ตามไปไม่ได้ไงนึกออกใช่ไหม ผมก็ขอเพราะตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมอยากเก่งภาษาครับแล้ว ผมเรียนอยู่ตรงนั้นผมอยู่สาทรนะผมเจอฝรั่งบ่อยมากแล้ว มันทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเรากลัวฝรั่งเราพูดพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ทั้งที่เรา เราทำข้อสอบได้เราเราเราทำได้เกรดสี่ตลอดอย่างเงี้ยภาษาอังกฤษแต่ว่าเราไม่สามารถพูดแล้วฟังได้ มันทำให้ผมกดดันตัวเองมากครับ นั้นก็เลยขอแม่ว่าขอไปเรียนซัมเมอร์ได้ไหมที่ออสเตรเลีย ผมก็เลยเอ่อขอร้องไปทาง เอ่อที่เป็นมันเป็นเหมือนที่บริษัทจัดหา บ้านที่นู่นนะครับหาโฮมสเตย์ให้นะฮะว่าขอให้เป็นเป็นบ้านของคนที่ทำงานด้านภาพยนตร์ได้ไหมด้านทีวีก็ได้อะไรก็ได้เพื่อให้เราสามารถได้แบบไปฝึกกับเขาไปดูงานของเขาอะไรเงี้ยเป็นประสบการณ์ด้วยนะครับเขาก็หาให้ได้นะ หาให้ได้ด้วยนะฮะ ก็เป็นบ้านของ ของเอ่อคนที่ทำสารคดีฮะ ตอนนั้นเกี่ยวกับเรื่องเอเวอเรสต์ครับคือการแบบเหมือนไปปีนเขาเอเวอเรสต์อะไรประมาณเนี้ย ตอนนั้นนะ ซึ่งจำได้เลยว่าโอ้โห ทีมเขามีคนตายจริงๆด้วยแล้วผมก็นั่งดู ดูงานของเขาอะนะครับ ก็ไม่ได้อะไรเยอะมากเพราะว่าเขาก็มีงานที่ต้องทำเราก็ได้ดูนิดๆหน่อยๆแต่หลักๆคือเราได้ไปเรียนภาษา แล้วนั่นแหละคือจุดเปลี่ยนของชีวิตผมเลยฮะในช่วงช่วงเวลา ช่วงเวลาเดือนกว่าๆนะฮะเกือบสองเดือนที่ออสเตรเลียทำให้ผมเลิกกลัวฝรั่งไปเลยแล้วก็ สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ ได้ดีขึ้นมากๆนะครับมันเหมือนเป็นจุดปลดล็อกทุกอย่างเลยในชีวิตอืมนี่คือเรื่องจริงนะ จากนั้น จากหลังจากนั้นเนี่ยพอผมเรียนจบไปแล้วเนี่ยผมถึงได้ไปออสเตรเลียอีกรอบนึงเพื่อไปอยู่นานขึ้นตอนนั้นไปเป็นปีเลยนะครับแต่ว่าเอาเอาตอนเอาตอนนี้ก่อนก็ก็พอ จบเสร็จกลับมา ก็มาเรียนต่อปีสี่ซึ่งผมตั้งใจเรียนมาตั้งแต่ปีหนึ่งปีสองปีสามทำเกรดดีมากแล้วครับ ตอนนั้นก็เลยแบบว่าพอปีสี่ปุ๊บผมไม่ค่อยเข้าเรียนละไม่ค่อยอะไรมากมายเพราะว่า เกรดเรามันผ่านหมดแล้วอะ ผมเอาแค่จบแล้วผมไม่ได้มุ่งหวังแล้วว่าเฮ้ยจะต้องแบบโอ้ย perfect ต้อง ต้องเกียรตินิยมอะไรเงี้ยผมไม่ละฮะผมก็ ปล่อยเลย เอาเวลานะฮะไปทำอย่างอื่นครับตอนนั้นผมก็ทำธุรกิจเลยฮะ เปิดร้านขายเครื่องสำอางนะฮะขายกาแฟนะครับ ขายเสื้อผ้าร้านเสริมสวยอะไรเงี้ยทำ อยู่แถวๆนั่นแหละฮะแถวซอยสวนพลูแถวสาทรนะครับอาจจะมีคนเคยผ่านไปเจอก็ได้ ผมเปิดร้านกาแฟด้วยนะแล้วทำกาแฟอร่อยด้วยเพราะว่าไปเรียนสูตรมาเลยจากโครงการหลวงไปคัดเมล็ดเองอะไรเองเงี้ยฮะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นมันเป็นประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วผมทำแล้วมันก็ ค่อยๆปิดไปทีละอย่างเพราะบางทีเราไม่มีเวลานะครับแล้วก็ตอนนั้นเนี่ย ผมเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยทำทำธุรกิจแบบเปิดร้านขายของนั่งเฝ้าเนี่ยโหแม่งไม่ work ว่ะ ไม่ work ฮะ มันอาจจะทำได้อยู่พักนึงแต่ว่าเวลาในชีวิตเรามันหายไปหลายๆอย่าง ผมก็เลยแบบ ตอนนั้นเป็นจุดเริ่มต้นเลยนะของการไปทำธุรกิจที่เป็นธุรกิจเครือข่ายหรือไปไปขายตรงนะครับ ซึ่งจริงผมรู้จักธุรกิจแบบนี้ตั้งแต่อายุสิบห้าละแต่มาทำอีกทีตอนอายุยี่สิบช่วงนั้นปีสามปีสี่โอ้โหผมทำเป็นบ้าเป็นหลังเลยครับ แล้วเชื่อไหมคือยังไม่ทันจบปีสี่เลยอะรายได้แม่งแบบเดือนนึงหลายหมื่นมากครับ ทำได้แล้วทำแบบ success ด้วย มันก็เลยกลายทำให้ผมเนี่ย ใช้เงินเติบมากเป็นเด็กที่แบบโอ้ยเพิ่งจะปีสี่แต่ผมมีบัตรเครดิตบัตรทองก็มีอะไรเงี้ย ตอนนั้นแบบรู้สึกเฮ้ยเราแม่ง เก่งว่ะรู้สึก proud มากๆแต่นั่นแหละฮะคือจุดเริ่มต้นของความชิบหายของชีวิตนะฮะในช่วงอายุประมาณตั้งแต่ช่วงยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนี่ยโอ้โห เพราะมันทำให้เราแบบ ใช้เงินเยอะก่อหนี้ก่อสินมากมายฮะจากการใช้เงินฟุ่มเฟือยด้วยแล้วก็ทำธุรกิจแบบผิดๆนะครับนั่นคือแบบ บางทีเราสต็อกของเยอะเกินไปเราขายไม่ทันโอ้หลายอย่างครับ มันทำให้เราได้เรียนรู้อะไรเยอะมากๆนะครับจริงๆผมผมขอบคุณธุรกิจเครือข่าย นะฮะ ทำให้เราแบบพัฒนาตัวเองได้ดีมาก เราขายของเป็นเราเจอคนเป็นเราเราสามารถ ศึกษาเรื่องจิตวิทยาในการพูดคุยกับคนนะครับการขึ้นเวทีการพูดต่อหน้าผู้คนเยอะๆนะครับการเป็นผู้ให้ผู้สอนอะไรเงี้ยมันสอนผมได้ดีมากแล้วมันมีคอร์สต่างๆที่ทำให้เราได้เรียนกับคนเก่งๆเยอะมากๆนะครับตั้งแต่สมัยแบบยังไม่มีโค้ชอะไรเยอะเลยสมัยนั้นนะโอ้ยโค้ชเก่งๆมีน้อยมากประเทศไทยยังไม่ได้เป็นยุคที่แบบฮิตขนาดนั้น นั่นน่ะคือจุดจุดที่ผมแบบ มันเปลี่ยนผมไปเลยนะฮะจากคนที่ อยากทำเพลง ก็หยุดทำเพลงแล้วมาทำหนัง จากอยากทำหนังแล้วมาคิดแล้วโอ้ยถ้าเราจบไปเราอยากจะทำแต่หนังเราเป็นลูกน้องเขาแน่ๆเลย เราทำธุรกิจก่อนดีกว่าจะได้มีเงินเยอะๆแล้วเดี๋ยวเรามาทำหนังทำรายการโทรทัศน์ทำอะไรก็ได้อีกทีโดยการเป็นนายทุนหรือว่า ทำ production house เองอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คิดแบบนั้น ก็จนล่วงเลยมาถึงทุกวันนี้แหละทุกวันนี้แหละก็ ก็ได้ทำบ้างแต่ก็ยังไม่ได้แบบเนี่ยยังไม่ได้กลับไปทำความฝันตรงนั้นได้อย่างจริงจังเพิ่งจะได้ทำความฝันแรกอย่างจริงจังนั่นคือการทำเพลงนั่นเองนะครับ ก็ใครที่ได้ฟัง podcast ผมนะมาถึง Ep หก เนี่ยนี่แม่งมันเหมือนบันทึกชีวิตผมแบบ แบบคร่าวๆเลยนะ คือเอาจริงๆถ้าจะเจาะลึกแต่ละช่วงวัยนะแม่งคุยทั้งวันก็ไม่จบหรอกจริงๆนี่ผมก็คุยเท่าที่ผมนึกออก ดีเทลมันเยอะกว่านี้ฮะ ทุกทุกทุกปีของแต่ละช่วงเวลาในตอนนั้นมันมีอะไรเยอะมากให้เราจดจำ มันมี ความสุขความทุกข์ความเจ็บปวดความหลังอะไรเยอะมากๆครับ แล้วเอาจริงนะมัน ช่วงวันช่วงวัยรุ่นของผมมันสอนให้ผมรู้ว่าอะไรคือคำว่าเพื่อนแท้อะไรคือคำว่าเพื่อนกินเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนตายผมไม่เคยคิดถึงเรื่องนั้นแต่ผมคิดว่าเพื่อนแท้กับเพื่อนกินเนี่ย ผมเข้าใจละ นะครับ ผมก็เลยให้คุณค่ากับคำว่าเพื่อนค่อนข้างสูงมากครับคนที่ผมจะเรียกว่าเพื่อนเนี่ย มีน้อยมาก ตอนนั้นผมจะเรียกว่าเป็นคนรู้จัก ที่สนิทสนมก็แล้วกันหรือเป็นคน เรียนร่วมรุ่นกันมาเคยเรียนร่วมรุ่นกันมาหรือว่าเคยรู้จักกันมาเคยสนิทสนมกันมาในอดีตอะไรเงี้ย คือคำว่าเพื่อนสำหรับผมมันต้องเป็นคนที่ยังอยู่ในวงจรชีวิตณเวลานี้ครับณเวลานี้แล้ว เอื้อประโยชน์ต่อกันเราให้ประโยชน์เขาให้ประโยชน์เรานี่คือเพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ผมรู้สึกว่ามันควรจะเป็น แต่ว่าคนที่แบบหลุดจากวงโคจรชีวิตเราไปแล้วเนี่ยผมมองว่านั่นคือคนรู้จักซึ่งเป็นมิตรเหมือนกัน แต่เราแค่ไม่ได้เออให้ความสำคัญว่าเขาคือเพื่อนขนาดนั้นนะครับเราไม่ได้สนิทมากมาย ผมเป็นคนที่มี เอาจริงกำแพงก็สูงเหมือนกันนะในเรื่องของ relation ในเรื่องของความเป็นเพื่อนนะครับซึ่งมันก็แน่นอนนะถ้าคุณเจอประสบการณ์ชีวิตมาเยอะๆคุณจะเข้าใจเองครับว่า มันไม่มีหรอกครับไอ้คำว่า เพื่อนที่แม่งตายแทนเราได้เลยจริงๆแบบจริงๆจังแม้แต่ตัวเราเองเรายังไม่กล้าตายแทนคนอื่นเลย จริงๆ ต้องเราเราต้อง บางทีเราต้องปล่อยวางต้องอยู่ตรงกลางๆครับไม่ไม่ใช่แบบโอ้เชื่อสุดโต่งว่าเขาจะรักเรามากที่สุด เพราะทุกคนรักชีวิตตัวเองนี่คือสิ่งที่ผมเชื่อเสมอนะครับ ไม่มีใครรัก คนอื่นมากกว่าตัวเอง นะครับแต่ถามว่าที่บอกแล้วบางคนเนี่ยรักรักคนอื่นจนตัวเองฆ่าตัวตายอันนั้นแปลว่าคุณไม่ได้รักตัวเองเลยครับคุณรักแต่คนอื่นครับ อันนี้คือสิ่งที่ไม่ดีนะฮะหรือคุณอาจจะรักตัวเองน้อยเกินไปแล้วคุณ ลุ่มหลงมัวเมากับคนอื่นจนมากเกินไปจนทำให้คุณคิดสั้นฆ่าตัวตายอันเนี้ย ผมรู้สึกว่า เป็นสิ่งที่ไม่ควรไม่ควรจะเป็นไม่ควรจะมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้น นะครับ ก็คือผ่านอะไรมาเยอะอะนะความกดดันความเสียใจต่างๆในสมัยเราเป็นวัยรุ่นเนี่ยโอ้โหเยอะมากนะครับส่วนการแบบผิดหวังในเรื่องของธุรกิจผมเรียนรู้ตั้งแต่อายุนั่นแหละยี่สิบอะเริ่มเป็นหนี้เริ่ม ผมเป็นหนี้เยอะมากฮะเป็นเป็นล้านได้ตั้งแต่ตอนปีสี่อะยังเรียนไม่จบเลย จบมาคือหนี้มาแล้วหนี้บานเลยแล้วก็ต้องใช้หนี้ต้อง อะไรสารพัดเลยฮะเคยผ่านการถูกทวงหนี้เคยผ่านการขึ้นศาล แต่นั้นเป็นการขึ้นศาลแทนแทนคนอื่นนะครับ โอ้ยหลายอย่างจริงๆตอนนั้นแบบมันเลยทำให้เรามีประสบการณ์ไงฮะประสบการณ์ที่เราจะแบบว่า เผชิญกับปัญหาอุปสรรคต่างๆได้มากกว่าคนอื่นเพราะเราเคยเจอมาก่อนตั้งแต่เรายังอายุน้อยๆนะครับเราเคยเจ็บเคยล้มเคยเคยผิดหวังมาก่อนก็เลยไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่มันก็รู้สึกแย่แหละครับแต่ว่า เราเรามีภูมิคุ้มกันมากกว่าละเราก็เลยสามารถทำอะไร ลุกขึ้นมาได้ได้ได้ง่ายขึ้นนะฮะช่วยเหลือตัวเองได้ได้ได้ไวขึ้น ก็ถ้านับว่าเป็นช่วงมหาลัยสิ่งที่ผม จำเป็นความทรงจำจริงๆก็คือการได้ใส่ชุดนักศึกษา นะครับการได้เข้าเรียนไม่เหมือนตอนมัธยม นะครับการได้ ไปฝึกงานภาพยนตร์การได้เจอคนที่ผมรู้สึกดีด้วยเพื่อนๆหรือบางคนนะครับแล้วก็ การที่ผมได้เรียนรู้คำว่ากัลยาณมิตรมันคืออะไรในตอนนั้นการที่ผมไปทำธุรกิจสมัยตั้งแต่สมัยเรียน ผมจดจำบรรยากาศผมจดจำ พื้นที่ที่ผมได้อยู่แถวแถวสาทรแถวสวนพลูอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งอะไรน่าจดจำนะฮะการการได้นั่งรถเมล์แดงไปเรียนหรือว่าเดินไปเรียนอะไรเงี้ยมันมันคือภาพที่ ทำให้เรานึกถึงเมื่อไหร่ก็รู้สึกเออมันมันยิ้มได้ ความหลังมันสวยงามเสมอครับแม้ว่ามันจะมีน้ำตาอยู่ด้วยก็ตาม อืม เออผมไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้นะผมเคย ผมผมบ้านผมเป็นพุทธผมอยู่โรงเรียนคริสต์คาทอลิกตั้งแต่เด็ก แต่ผมก็ยังแบบก้ำกึ่งจะพุทธจะคริสต์ไม่รู้แหละตอนนั้นไม่ได้สนใจอะไรแต่พอมาอยู่มัธยมปลายผมได้ได้ลองเป็นคริสเตียนตอนมมสี่ แล้วก็เป็นมาจนยาวถึงจนถึงปีสองนะจนจนเลิกเป็นก็รู้สึกแม่งไม่ใช่ทางกูละ <laughs> นะก่อนจะรู้สึกว่าศาสนามันไม่ใช่ทางกูละ ก็เลยก็ออกจากโบสถ์มาแค่นั้นเองเออเนี่ยอันนี้เป็นอีกหนึ่งความทรงจำนะฮะตอนนั้น จำได้ว่าเออได้ไปแบบร่วมกิจกรรมกับทางโบสถ์อะไปเชียงใหม่เลยมั้งแล้วก็ไปเที่ยวอะไรโอ๊ย หนุกหนานนะช่วงนั้นรู้สึกว่าเราเราเราอยากเดินทางท่องเที่ยวมากกว่า อืมเนี่ยนี่คือนี่คือสิ่งที่ผม ผมผมเจอในช่วงช่วงมหาลัยแล้วก็มันเป็นช่วงที่ ตอนนั้นพอผมถ้าอยู่สักประมาณปีสามปีสี่กล้องดิจิตอลมาแล้วฮะ เอส แอล อาร์ ที่เป็น ดี เอส แอล อาร์ ตอนนั้นผมเพื่อนผมใช้ Nikon ดี หนึ่งร้อย มั้งถ้าจำไม่ผิดนะฮะ คือมันเป็นคนแรกเลยมันมีตังไงเป็นคนแรกที่มีกล้องดิจิตอล เอส แอล อาร์ เลยฮะ โหเรารู้สึกโหอลังการมากเลย นะฮะแล้วเราใช้ฟิล์มอยู่เลยตอนสมัยนั้นเนี่ยจะถ่ายรูปแต่ละครั้งต้องคิดเยอะครับ เพราะฉะนั้น generation มันมันมันต่างเลยนะ เด็กฟิล์มยุคนั้นกับยุคนี้จะต่างกันตรงที่ เด็กยุคนั้นจะ คิด และมองอะไรค่อนข้างละเอียดก่อนจะตัดสินใจกดชัตเตอร์หนึ่งครั้งเพราะมันหมายถึงฟิล์มหนึ่ง หนึ่งรูปนั่นคือรายรายจ่ายเลยแต่เด็กยุคนี้พอเป็นดิจิตอลปุ๊บมันกดได้ไม่ยั้งไงฮะ แล้วคุณก็มานั่งคัด แต่สมัยนั้นไม่ได้ ยิ่งถ้าเวลาไปรับงานรับปริญญาเนี่ยนะครับ โอกาสที่รูปจะเสียต้องน้อยที่สุดครับคือหรือแทบไม่มีได้ยิ่งดี เราต้องระวังให้มากที่สุดเพราะว่า ม้วนฟิล์มแต่ละม้วนลูกค้าเป็นผู้จ่าย มันเลยทำให้ ให้คนในรุ่นรุ่นผมรุ่นก่อนผมเนี่ยค่อนข้างจะคิดเยอะครับในการกดชัตเตอร์แต่ละครั้งนี่คือความต่างนะผมเชื่อว่านี่คือความต่างของช่างภาพรุ่นผม หรือรุ่นก่อนหน้าผมกับเด็กรุ่นใหม่ๆที่เป็นยุคดิจิตอลแล้วเพราะว่าเด็กยุคนี้คือกดเท่าไหร่ก็กดไปเถอะ นะฮะไม่ต้องคิดเยอะก็ได้เพราะว่ายังไงมันก็ต้องมานั่งคัดแล้วมันไม่ได้เสียอะไรมันลบได้ แต่สมัยก่อนมันทำไม่ได้ครับ ถ่ายผิดถ่ายเสียคือไปเลยหรือถ่ายมาดีแต่ตอนล้าง ตอนโหลดฟิล์มโหลดไม่ดีอ้าวชิบหายล้างออกมาฟิล์มเสียอย่างเงี้ยจบเลยนะฮะ จบจริงๆยิ่งตอนโหลดฟิล์มเนี่ยคุณโหลดผิดนิดเดียวนะฟิล์มซ้อนกันเนี่ย พังครับพังอย่างเดียวนี่แหละมันเลยทำให้ ให้เราเนี่ยใจเย็น ใจเย็นลงละเอียดขึ้น นะครับแล้วก็เอ่อไม่ คือไม่ไม่รีบร้อนอ่ะเพราะเรารู้ว่าถ้าเรา รีบเมื่อไหร่เนี่ย พังเมื่อนั้น นะครับนี่แหละคือผมว่ามันเป็นข้อดีของการ การอยู่ในยุคที่มันเป็น manual ก่อนที่มันจะเป็น automatic ไปทุกอย่างเนี่ยนะครับ เราได้เราได้เรียนอะไรแบบนี้มันก็เออมันก็มีข้อดีแต่ตอนนั้นผมรู้สึกไม่ชอบรู้สึกว่าทำไมวะมันก็มีเครื่องอัดฟิล์มดิจิตอลล้างฟิล์มดิจิตอลแล้วจะทำไมจะต้องมาแบบว่า ต้องมาล้างมือด้วยวะแต่พอถึงวันนี้เรารู้สึกเออว่ะ เราได้ฝึกอะไรที่เป็น manual มันแบบนั้นมามันก็ดีเหมือนกันมันทำให้เรารู้ถึงคุณค่าของรูปแต่ละรูปฟิล์มแต่ละม้วนนะครับกว่าจะได้ออกมา มันมีความหมาย นะครับ พอเราไปดูหนังที่เป็นหนังเกี่ยวกับช่างภาพเนี่ยสมัยก่อนหนังที่เกี่ยวกับพระเอกเป็นช่างภาพเยอะมาก เราอินไปเลยฮะมันเพราะมันอยู่กับห้อง ห้องล้างรูปล้างฟิล์มแต่ละและหลายๆเรื่องก็ชอบเอาไปทำหนังผีอ่ะเพราะให้ห้องห้องมืดมันน่ากลัวใช่ไหมเนี่ยจริงๆตอนนั้นมันก็ฝึกจิตเลยนะช่วงนั้นน่ะเรื่องชัตเตอร์อย่างเงี้ยโหแม่งน่ากลัวชิบหายอยู่ในห้องล้างอย่างเงี้ย แล้วแวบๆมีผีอย่างเงี้ยแล้วถึงเวลาแล้วเราต้องไปล้างฟิล์มจริงๆอยู่ในห้องมืดอย่างเงี้ย คุณจะจินตนาการแบบนั้นไม่ได้เลยนะฮะไม่งั้นแม่งอยู่ไม่ได้จริงๆอยู่ไม่ไหวแต่ผมไม่คิดไงพอไม่คิดแล้วก็อยู่ได้อยู่ครึ่งวันค่อนวันก็อยู่ได้ครับ อยู่จนตัวนี่เหม็นน้ำยาหมด นะก็อยู่มาแล้ว จนถึงขั้นแบบว่าไปทำห้องน้ำที่ อพาร์ตเมนต์ตัวเองให้เป็นห้องมืดอย่างเงี้ยเพื่อเอาไว้แบบโหลดฟิล์มอย่างเงี้ย ก็ทำมาแล้ว <laughs> คือเออเรากลายเป็นว่าเราไม่กลัวความมืดไปเลยนะครับผมว่านี่นี่คือข้อดีอย่างหนึ่ง ทำให้ จิตเราแข็งมากขึ้นมีสมาธิกับ กับสิ่งที่เราทำมากขึ้นนะครับไม่ใช่แบบเขวอะคิดแต่อะไรก็ไม่รู้ในหัวแล้วก็กลัวไปเอง อืม คงเป็นเพราะอย่างนี้มั้งฮะก็เลยไม่ค่อยเจออะไรจิตเราแข็งขึ้นเรื่อยๆนะครับ เนี่ยนี่เป็นเรื่องราวที่ผมประทับใจในสมัยตอนเรียนมหาวิทยาลัยนะครับผมไม่รู้คนอื่นเป็นยังไงบ้างแต่ว่าผมก็มีประมาณเนี้ยถ้าคุณมี เรื่องราวประทับใจอะไรก็ตามคุณลองนึกถึงมันฮะลองเขียนมันก็ได้หรือว่าทำเป็นแบบเนี้ย podcast เป็นไดอารี่ของคุณเก็บเอาไว้ฮะเอาไว้ฟังเอาไว้เตือนใจเตือนความจำตัวเองก็ได้นะครับแล้วก็หวังว่าจะมีใครบางคนชอบฟังสิ่งที่ผมเล่าประสบการณ์ชีวิตออกมานะครับวันนี้คงลาไปก่อนเดี๋ยวไว้ตอนหน้า นะอยากเล่าอะไรเดี๋ยวจะมาละเพราะที่ผมจบถึงมหาลัยแล้วต่อไปคงเป็นเรื่อง หลังจากนั้นแหละว่าผมโตมายังไงต่อนะครับ